I find it hard to read you. You never say what's on your mind, yeah. I'm going crazy.
สวัสดีค่ะ beejapanbb แล้วก็ลิคุค่ะ คุณตาส่งของมาจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะต่อทำอะไรครับ หนูจะมาทำอะไรครับ
ん
หนูจะมาทำอะไรครับ
言った。
ไม่ได้ยินครับพูดใหม่
うん、開けます。
กล่องนี้นะคะส่งแบบ อี เอ็ม เอส มาจากเมืองไทยค่ะ ส่งมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาหนึ่งสัปดาห์พอดีค่ะ ก็ค่าส่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาทค่ะ น้ำหนัก สี่จุดสามเจ็ด กิโล
これで
ฝั่งนี้ด้วยครับลูกต้องแกะฝั่งนี้ด้วย
何してないの。
ค่อยๆระวังระวังลูก ระวังมือหนู ลิคุเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ หัวเปียกมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้ว แล้วเดินกลับมาเหนื่อยๆ ก็แบบอยากแกะกล่องค่ะ อันนี้ขนม ขนมเปี๊ยะ อันนี้มีสติกเกอร์แมวนะคะ จาก Lazada ค่ะ <laughs> เอามาแปะตรงไหนดีเนี่ย
うん。
อะไรอะลูกค่อยๆแกะนะครับ ขนม ขนมเปี๊ยะเปล่า
カモン。何それ。やだ。
ขนมนั่นแหละมะหมาว่านะ ใช่ไหม
ねえ。ほら、カモン。
ขนมเปี๊ยะ
ほら、カモンじゃねえ。
ไหนมาดูสิครับ
カモン。なんだよ。これもこれだもん。
ขนมเปี๊ยะอร่อยซอยแปด
ほら、これも一緒やん。
อันนี้ก็ขนมเปี๊ยะไข่เค็มค่ะ
あ、そうなんだ。
ขนมเปี๊ยะไข่เค็มหมดเลย คือจริงๆเนี่ยอยู่เมืองไทยไม่ไม่ไม่ค่อยจะกินนะคะ ขนมเปี๊ยะ แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยเห็นเขาขายกันก็เลยอยากกิน
ほら、また。またです。
อืม อันนี้ก็ขนมเปี๊ยะเหมือนกันมา
いいの食べない。
นี่นะไม่กินเหรอ นี่ขนมเปี๊ยะอร่อยซอยแปด
いいのなんか。これいい？
อันนั้นก็แกะได้เลยลูก
ママ、リナさ、キャンディーの、だってキャンディーだから。
รอบนี้มันเป็นรอบแอร์นะลูกยังไม่มีขนมของเล่นหนูๆ ต้องรอรอบเรือ อันนี้เป็นขนมที่แบบเสียง่ายเลยต้องส่งแบบอย่างรวดเร็ว
かもえお菓子。
Hanging all alone, push me back, pull me in, and the Way around. Pull me in, push me back.
ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นจุกนมให้นมลูกแมวค่ะ อันนี้มันจะทำให้แบบลูกแมวเขาดูดง่ายนะคะ แล้วแบบมีไม่มีค่ะ ก็เลยรีบสั่งมาไว้เผื่อแบบมีแมวเกิดมาแล้วกินนมแม่ไม่ได้เราต้องมีอันนี้ไว้เผื่อค่ะ แบบนี้ค่ะ
ジェシー。
あ、何これ。わ、わった。
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาล้างตาแมวค่ะ คือน้องชายบอกว่ายี่ห้อนี้ใช้ดีก็เลยให้ส่งมาให้ค่ะ กับแป้งเช็ดตาแมวค่ะ แล้วก็มีน้ำยาล้างตาแมวขวดใหญ่ค่ะ คือขวดเล็กนี่เดี๋ยววีจะส่งไปให้ลูกค้าที่เขาซื้อลูกแมวไปค่ะ แล้วขวดใหญ่อันนี้ใช้เองที่บ้าน แล้วก็มีอันนี้ค่ะ พริกสำหรับผัดกะเพราตาพ่อขวัญนะคะ เดี๋ยวจะมากินอันนี้ค่ะ กินปอเปี๊ยะเล็กกันก่อนนะคะ ราดซอสไข่เค็ม ไหนซอส อ๋อ อันนี้คือซอสไข่เค็มเหรอ อืม
あ、で、今の話にある。
ไม่คู่อันนี้ไส้ทุเรียน ไส้ทุเรียนลูก
うん。何？
ไส้ทุเรียน
何？
ทุเรียน
え？何？
ทุเรียน ลองชิมดูไหมในน้ำทุเรียน
何？
やだ。
何？
กินไหมลูก นี่คุณกินไหม
ママ、そんなもんよく食べれる。
ขนมไส้ทุเรียน
これ芋？あま
ทุเรียน ทุเรียน
新しい水筒買って、もう全部なかった中のやつ。
ของทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ
想
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน สวัสดีครับดิ
สวัสดีค่ะ
อืม
Hard to reach.
สวัสดีครับ
色を開けるだけ。
ไม่ได้ สวัสดีครับก่อน
色を開けます。
ไม่ได้พูดดี อ่ะ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับ
Over you. Just for a second, can you try? Every time you've been calling, saying this is what I want. Then you go for a week and leave me hanging all alone. Push me back, pull me in, and the other way around. Pull me in, push me back.